เมื่อกี้ครึ่งเดียว
เจริญพร ญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายนะวันนี้ขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยนะเลยขออัดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะพอดีเมื่อกี้หลวงพี่กดผิดไปหน่อยนะก็วันนี้จะพูดในเรื่องของพระเหมกะเถระ นะ แล้วก็เรื่องความเมตตาของพญาฉัททันต์นะซึ่ง ในส่วนของลูกศิษย์ของพราหมณ์ภาวลีนะที่มากราบทูลถามพุทธเจ้าเนี่ยนะที่แคว้นมคธเนี่ยซึ่งที่คุยกันไปแล้วก็มีพระอชิตะเถระนะพระติสสะเมตเตยะพระปุณณกะพระเมตคู พระโทตกะพระอุปสีแล้วก็พระนันทกะวันนี้ก็จะพูดถึงพระเหมกะนะ พระโตเทยะพระกัปปะนะพระชตุกันนีแล้วก็พระภัทราวุธนะห้าท่านแล้วก็จะกล่าวถึงเรื่องของพญาฉัททันต์ นะ ก็อย่างที่หลวงพี่ได้เคยคุยกับพวกเราอะว่าเมื่อครั้งที่ พราหมณ์ภาวลีซึ่งเป็นปุโรหิตของพระเจ้าประเสนทิโกศลนะ ซึ่งเป็นผู้มีจบคัมภีร์ไตรเพทมานะมีความเก่งกาจเป็นปุโรหิตพระเจ้าประเสนทิโกศลให้คำปรึกษาในการว่าราชการต่างๆตอนหลังเกิดความเบื่อหน่ายในการรับราชการก็เลยกราบลานะพระเจ้าประเสนทิโกศลออกไปบวชเป็นชฎิลนะในศาสนาพราหมณ์ นะตั้ง ถิ่นฐานนะอยู่ที่ริมแม่น้ำโคทาวลีนะซึ่งเป็นกึ่งกลางของดินแดนระหว่างเมืองอสกะกับเมืองอาละกะเหล่านี้เป็นต้น นะแล้ว พราหมณ์ภาวลีเนี่ยก็มีบุตรมีสาวกมีลูกศิษย์ที่เก่งๆหลายคนนะที่นับได้ก็16คนที่เก่งๆเนี่ยเช่นอชิตามานพติสาเมตยมานพพระปิณกะปุณกะมานพเมตคูมานพไล่มาจนถึงพระปิงคิยะมานพเนี่ย คราวนี้ พราหมณ์ภาวลีเนี่ยด้วยความเป็นคนยึดมั่นถือมั่นคิดว่าตัวเองเป็นคนที่เก่งกาจมากเนี่ยนะ ทราบว่าพระพุทธองค์เนี่ยเสด็จมาที่แคว้นมคธ นะเสด็จมาที่แคว้นมคธ เพื่อประกาศพระศาสนาพราหมณ์ภาวลีก็เลยคิดอุบาย ว่าจะ เหมือนแบบจะฉีกหน้าพระศาสดาว่า จะเอาคำถามเด็ดๆเนี่ยฝากให้พราหมณ์ให้ลูกศิษย์แต่ละคนเนี่ยไปถามนะเอาอาชิตะไปคำถามหนึ่งติสะพออาชิตะถามแล้วถ้าเกิดท่านไม่จนต่อก็ให้ติสะถามต่อเอาไม่จนอีกให้ปุณณะถามต่อ ไม่จนอีกก็ให้เมตตาคูถามต่อไม่จนอีกให้โทตกะถามต่อต่อไล่ไปให้ครบ16คนแล้วก็ไม่จนจริงๆผู้คนตอบได้ทั้ง16คนน่ะแล้วบุคคลทั้งหลายเนี่ยที่พระองค์ตัดตอบไปด้วยพระเมตตาเนี่ยบรรลุอรหัตผลหมดเลย นะพอบรรลุอรหัตผลหมดเลยก็ พอครบทั้ง16คนแล้วก็เลยพร้อมใจกันขออุปสมบทนะ เป็นสาวกพุทธเจ้าพระองค์ก็เลย อุปสมบทให้ด้วยพระองค์เองด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทา นะวันนี้จะพูดถึงพระเหมกะเถระพระหรือเหมกะมานพที่ได้ไปกราบทูลถามพระศาสดา นะว่า ขอพระองค์เนี่ยได้โปรดเมตตาตรัสบอกถึงธรรมที่เป็นเหตุให้พ้น จากตัณหาด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ นะทำไง ถึงจะหมดจากตัณหาได้พระเจ้าข้า พระองค์ก็ทรงตรัสว่าชนผู้บรรเทาความกำหนัดนะความพอใจในอารมณ์ได้รับรู้แล้วด้วยใจนะเป็นความสงบเย็นเนี่ย นะพึงเป็นผู้มีสติดับกิเลสได้แล้วเนี่ยก็ คือถ้าเรามีสติดับกิเลสได้เนี่ยเราก็สามารถที่จะพ้นจากตัณหาได้เหล่านี้เป็นต้น นะถ้อยคำของพระพุทธองค์ที่ตรัสกับเหมกะมานพเนี่ยทำให้เหมกะมานพเนี่ยบรรลุอรหัตผลเลยนะคือการบรรลุอรหันต์สมัยก่อนเนี่ยมันง่ายกว่าสมัยพวกนี้เราเพราะว่าหนึ่ง พระพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสด้วยพระองค์เองสอนด้วยพระองค์เองสองก็คือบุคคลเหล่านั้นเนี่ยสั่งสมบุญกุศลมานับภพนับชาติไม่ถ้วน นะนับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้วอ่ะ นะ มาชาตินี้ถ้าจะเป็นชาติสุดท้ายแล้วที่จะได้เป็นบรรลุพระอรหันต์ไม่เหมือนอย่างคนอย่างพวกเรากิเลสมัน ยังเยอะอยู่อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นก็รอไปอีก 6-7 ชาติแล้วกันอธิษฐานไว้แล้วก็อีก7 ชาติอะไรเหล่านี้เป็นต้น พอเหมกะมานพได้กราบทูลถามพระองค์เสร็จเรียบร้อยเป็นที่พอใจแล้วโตเทยะมานพก็กราบทูลถามต่อว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความเป็นมุนีเนี่ยจะเป็นได้อย่างไรพระเจ้าข้า ความเป็นนักบวชที่งดงามหรือมุนีเนี่ยเป็นได้อย่างไรพระเจ้าข้า พระองค์ก็ทรงตรัสว่า มุนีนั้นก็คือผู้ที่ไม่มีความทยานอยากแล้วนะเป็นผู้ที่ มีปัญญาแท้นะไม่มีความกังวลอะไรทั้งหลายทั้งสิ้นทั้งปวง นะ เพราะฉะนั้น ถ้าท่านทำได้เช่นนี้เนี่ย ท่านก็เป็นมุนีได้ เพียงตัดถ้อยคำสั้นๆนี้เนี่ยทำให้ โตเทยมานพเนี่ยบรรลุอรหัตผลเลย จากนั้น กัปปะมานพก็เข้ามากราบทูลถามพระศาสดาว่าขอพระองค์ได้ตรัสบอกถึงคำที่เป็นที่พึ่งพำนักของชนผู้ชราและมรณะ ที่จะให้ข้ามพ้นจากความชราและมรณะด้วยเลยพระพุทธเจ้าค่ะ พระองค์ก็ทรงตรัสว่านิพพานนั้นไม่มีกิเลสเป็นเครื่องกังวลไม่มีตัณหาเป็นเครื่องถือมั่นนะชนผู้รู้นิพพานเป็นผู้มีสติดับกิเลสได้แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องเดินตามเส้นทางของมาร เหมือนอย่างที่พระองค์เอง ตรัสรู้ใหม่ๆก็ยังทรงลำพึงเลยว่านี่แน่มารนี่แน่ท่านเปรียบว่ามารก็คือนายช่างเรือนหรือตัณหาเนี่ยว่านี่แน่นายช่างเรือนเรารู้จักท่านไปแล้วยอดเรือนเราก็หักทิ้งซะแล้วประตูหน้าต่างเราก็หักทิ้งหมดแล้วท่านสร้างเรือนให้เราไม่ได้อีกแล้ว ซึ่งครูบาอาจารย์ก็บอกว่านายช่างเรือนก็คือตัณหาเนี่ยว่าถ้าหากว่าเราหมดซึ่งตัณหาเนี่ย เราก็ไม่ต้องเกิดภพเกิดชาติใหม่แล้วเหล่านี้เป็นต้น นะถ้อยคำที่พระองค์ทรงตรัสกับกัปปมานพนะในเรื่องของ ความเป็นผู้มีสตินะความ ละจากความถือมั่นต่างๆเนี่ยก็ทำให้กัปปะมานพเนี่ยบรรลุอรหัตผลได้นะท่านต่อไปก็คือชตุกันนีมานพนะก็ได้กราบทูลถามพระศาสดาต่อไปว่าขอพระองค์เนี่ยได้ทรง โปรดแสดงธรรมในเรื่องของความระงับกิเลสแก่ข้าพุทธเจ้าโดยเถิดพุทธเจ้าข้า นะพระองค์ก็ทรงตรัสว่าท่านก็จงกำจัดความกำหนัดในกามให้หมดสิ้นไปนะเห็นความหมดในกามเนี่ยเป็นความเกษมเพราะว่าคนเราถ้าเกิดหมดในความอยากแล้วมีความเบิกบานใจแบบ ความว่างมันปรากฏแล้วอ่ะมันก็เกิดความเกษมในใจนะไม่ใช่ว่าคนรวยเท่านั้นถึงจะต้องมีความสุขได้คนจนที่ไม่มีอะไรเลยอย่างพระศาสดาหรือพระสาวกในพุทธกาลเนี่ยไม่มีอะไรเลยเนี่ย ก็สามารถที่จะมีความเกษมมีความเป็นสุขได้ ผมก็บอกว่าตัดว่าอย่าให้ตัณหาและทิฏฐิเนี่ยความถือตัวถือตนเนี่ยเข้ามาเสียดแทงใจเลย นะ ถ้อยคำนี้ก็ทำให้ จตุกันนีมานพเนี่ยบรรลุอรหัตผลนะรวมถึงท่านอีกท่านหนึ่งวันนี้เอา5ท่านก็คือ ภัทราบุตรมานพก็ได้กราบทูลถามพระศาสดาว่าขอพระองค์เนี่ยได้โปรดแก้ปัญหาของผู้ที่อยู่ในชนบท ที่มาฟังคำสอนพระองค์และกลับไปจากกลับไปอย่างมีความสุขเบิกบานด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า พระองค์ก็ทรงตรัสว่าคนเราเนี่ยควรจะละเหตุแห่งความยึดมั่นถือมั่นทั้งเบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องล่างนะตรงกลางนะให้หมดไปนะสัตว์ที่ติดอยู่ในสังสารวัฏเนี่ยเป็นเพราะมีความยึดมั่นถือมั่นนะเพราะถ้าหากว่าเรามีสติไม่ยึดมั่นถือมั่นเนี่ยเราก็สามารถที่จะมีความเบิกบานอย่างเป็นสุขได้เหล่านี้เป็นต้น นะนี่ก็คือ พรุ่งนี้เราก็จะมาพูดกันถึงพระอุทยะ มานพนะโปสาลมานพโมคคลาชแล้วก็พระปิงคิยะ แล้วก็จะจบ16ท่านแล้วก็จะขึ้นเรื่องอื่นต่อไป นะเพราะว่าอย่างที่บอกอะว่าการอ่านหนังสือเนี่ยถ้าอ่านเพื่อสอบมันอ่านอีกแบบนึงแต่ถ้าอ่านเพื่อมาคุยกันเนี่ย มันต้องเจาะลึกอีกแบบนึงมันจะไม่เหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นอ่านเพื่อมาคุยกันนะหลวงพี่ก็ต้องแบบ ศึกษาให้มันละเอียดนิดนึงอะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็วันนี้จะพูดในเรื่องของศีลและเมตตาเพราะว่าในพุทธศาสนานั้นเนี่ยความเมตตาความช่วยเหลือเกื้อกูลเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาในพรหมวิหารธรรม เนี่ยเป็นสิ่งที่พระองค์ได้ทรงตรัสสรรเสริญผู้ที่มีพรหมวิหารธรรมผู้ที่มีพรหมวิหารธรรมที่มากมายงดงามบริสุทธิ์ผุดผ่องก็คือแม่คุณโยม แม่เนี่ยเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์หรือของสัตว์ ทุกชนิด มนุษย์นั้นเนี่ย มีเรื่องเล่าว่า หญิงผู้หนึ่งเนี่ยมีลูกสาวเป็นลูกลมชักซึ่งเด็กเป็นลูกโรคลมชักเนี่ย พอชักขึ้นมาเขาจะกัดลิ้นตัวเอง ก็มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยลูกเกิดอาการป่วยเกิดส่ออาการแล้วลูกก็แม่ก็พาลูกไป ที่โรงพยาบาลเพื่อไปพบหมอ ลูกชักขึ้นมาปัจจุบันทันด่วนแม่หาเครื่องมือ ที่จะมาใส่ปากกันลูกกัดลิ้นไม่ทัน แม่ก็เลยใช้นิ้วของแม่เนี่ยใส่เข้าไปในปากลูก ลูกก็เลย กัดนิ้วแม่จนเลือดไหล แทนที่แม่จะเกิดความทุกข์ใจแม่ก็ว่าโอ้เป็นความโชคดีที่ลูกเรา ปลอดภัยนี่คือความรักของแม่หรือแม้แต่ในเรื่องของ ผู้หญิง หาของ สิ่งของในกองขยะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ที่ครูเล่าให้ฟัง อุ้มลูกน้อยไปหาขยะ ซึ่งส่งกลิ่นเหม็นเนี่ยผ่านกองขยะแทนที่นางจะอุดจมูกตัวเองกับอุดจมูกลูกเพื่อไม่ให้ลูกเหม็น เหล่านี้เป็นต้น หรือแม้แต่แมวก็ตามคุณโยม แม่แมวเนี่ยพอแมวมันคลอดลูกแล้วเนี่ยแมวมันยังไม่ไปไหนเลยนะคุณโยมมันจะอยู่เฝ้ากับลูกมันอ่ะหลวงพี่ตอนเนี้ยยังรออยู่เลยรอเนี่ยต้องล้างห้องเก็บของเพราะว่า วันนั้นเปิดห้องเก็บของเข้าไปเนี่ยเขาเพิ่งคลอดมาแล้วเขาปกติแมวเขาจะหนี นี่เขาไม่หนีเลยแม่แมวเขานั่งนิ่งแล้วลูกตัวแค่นี้คุณโยมอ่านมาก็เพิ่งเคยเห็น3 นิ้ว นิ่งอยู่ร้องแง่งแง่งแง่ง คือแม่มันแบบยอมตายแล้วอะคือไม่หนีลูกไปไหนอะไม่นะไม่ได้ พี่ก็เลยปิดห้อง นะเพราะว่าแบบถ้าเราไปรบกวนเขา เดี๋ยวเขา ลูกเขาอาจจะตายได้อะไรต่างๆเพราะมันออกมาเล็กมาก เนี่ยเพราะนี้เนี่ยก็คือสัญชาตญาณ ของแม่เพราะนั้นพระองค์ได้ทรงตรัสว่า เมตตาจะสัพพโลกัสมิงนะมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอุทังอุทร อุทังอโทติริยันจะอสัมภาทังเมตตังก็คือความเมตตาก็คือว่าขอให้มนุษย์นั้นมีความรักความเมตตาต่อกันประดุจมารดาที่มีความรักต่อบุตร เพราะความรักของมารดาเนี่ยเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่บริสุทธิ์ไม่หวังสิ่งตอบแทนอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น ความมีเมตตาในพุทธศาสนาความกตัญญูนะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดในศาสนาของเรา นะหรือแม้แต่การรักษาศีลศีลห้าก็ดีที่พระองค์ทรงตรัสว่า ศีลนั้นนำสุขมาให้ตราบเท่าชรานะศีลยังประโยชน์ให้สำเร็จผู้มีปัญญานั้นพึงรักษาศีล นะในพระบาลีว่าสุขังยาวะ ชลาสีลัง สีลังยาวะ ชลาสาธุนะสีลังลักเขยะเมธาวีเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นการรักษาศีล นะ การเจริญเมตตานะในเรื่องของพญาฉัททันต์เป็นเรื่องราวในครั้งที่พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพญาช้างสารชื่อว่าพญาฉัททันต์อยู่ที่ ป่าหิมพานต์ นะซึ่งพญาฉัททันต์พญาช้างผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยมีช้างพังตัวเมีย2ตัวเป็นคู่ชีวิต ตัวโตก็คือ นางจุลสุภัทธากับ ตัวใหม่ก็คือนางมหาสุภัทธาซึ่งก็เป็นธรรมดาทั้งมนุษย์ทั้งช้างทั้งหลายแหละว่ามีภรรยาใหม่ก็มักจะแบบ สงสารภรรยาใหม่แบบเอ็นเอียงไปเล็กน้อยอะไรต่างๆเหล่านี้พญาฉัททันต์ก็จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ไม่รู้ล่ะมีอยู่วันหนึ่งพญาฉัททันต์แบบพร้อมกับช้างพังทั้งสองเนี่ยเดินเข้าไปในป่าเนี่ยเห็นต้นลังและมีดอกลังสวยงามบานสะพรั่งส่งกลิ่นหอมอยู่พญาฉัททันต์ก็เลยแบบใช้พละกำลังของตนเนี่ยชน ชนลำต้นลังให้สั่นสะเทือนให้แบบ กลีบดอกของต้นลังเนี่ยร่วงหล่นลงมาแล้วมันก็เป็นบังเอิญหรือไม่ไม่รู้ล่ะเกสรกับกลีบดอกที่กลิ่นหอมนั่นเนี่ยมันก็มาตกที่นาง มหาสุภัตตาซึ่งเป็นพังตัวใหม่ แต่ไอ้พวกมดแดงกับใบไม้กลับไปตกที่นางจุลสุภัตตาซึ่งเป็น พังตัวหลวงนางก็เกิดความน้อยใจ ว่าสามีเราลำเอียง ไม่รักเราซะแล้วหมดรักเราซะแล้วนางก็ตรอมใจมาอีกครั้งหนึ่ง ขณะที่พญาฉัททันต์กับนางจุลสุภัตตากับมหาสุภัตตา เล่นน้ำในสระ บกขรณีเนี่ย นะเมื่อเล่นเสร็จแล้วเนี่ยก็มีช้างหนุ่มเนี่ยนำดอกบัวดอกใหญ่ กลีบ7 ชั้นมามอบให้พญาฉัททันต์ซึ่งเป็นพญาช้างหัวหน้าฝูง เพราะมันมีดอกเดียวถ้ามี2ดอกคงแบ่งคนละดอกได้มีดอกเดียวก็เลยมอบให้ตัวน้อยคือนางมหาสุภัตตาต่อหน้านางจุลสุภัตตา ทำให้นางพังจุลสุภัตตาเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจตรอมใจ นะน้ำตาไหลพรากนะด้วยความเสียอกเสียใจว่า ทำไมชีวิตเราช่างอาภัพเช่นนี้นะ สามีของเราก็ หมดรักเราซะแล้วอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นางก็เลย คิดว่าถ้าเช่นนั้นชีวิตจะอยู่ไปทำไม ตายซะดีกว่า นางก็เลยตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าชาติหน้าแสนใด เมื่อนางได้ตายรับจากโลกนี้ไปขอให้ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์ ได้เกิดในขัตติยะวงศ์ตระกูลนะเป็นธิดากษัตริย์แต่งงานก็ได้แต่งงานกับ กษัตริย์เหล่านี้เป็นต้น เมื่อนางตั้งสัตยาธิษฐานแล้วเนี่ยนางก็เริ่มอดอาหาร นะอดอาหารผอมผายผอม จนในที่สุดก็ ตายไปนะถึงแก่ความตาย แล้วนางก็ไปเกิดเป็นดวงวิญญาณนางก็ไปเกิดเป็นธิดาของกษัตริย์แล้วต่อมาเมื่อถึงวัยอันควรเนี่ยก็ได้ภิเษกสมรสกับพระเจ้าแห่งเมือง พระเจ้าอุเชนีนะ แห่ง ป่า แห่งเมืองพาราณสี แล้วนางก็เลยนึกถึงเรื่องของความเสียใจซึ่งอาจจะมีความแค้นปะปนมาด้วยหรือเปล่าไม่รู้แหละนะ นางก็ทูลกับพระสวามีพระเจ้าอุชนีว่าที่ป่าหิมพานต์มีพญาช้างอยู่ เชือกหนึ่งซึ่งแบบว่ามีงาที่งดงามเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นถ้าได้งาช้างคู่นี้มาประดับที่เมืองอุชนีเนี่ยมันจะทำให้เมืองของเราเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรือง เจ้ากรุงอุชนีก็เลยระดมพรานมาปรึกษากันนะก็ได้พรานจำนวนหนึ่งที่มีฝีมือดีที่สุดของเมืองพาราณสีเนี่ยเข้าไปในป่าหิมพานต์ใช้เวลาเดินทางถึง3 เดือน นะ จากนั้น ก็วางแผนกันนะโดย หัวหน้าพรานก็บอกว่าถ้ายิงซึ่งหน้าเนี่ยไม่สามารถจะยิงพญาฉัททันต์ได้ต้องใช้ซุ่มยิงจะซุ่มยิงแบบไหนก็ยากก็เลยใช้วิธีแบบ ขุดหลุมแล้วให้พรานอยู่ข้างล่างแล้วยิงย้อนขึ้นมา ใส่ท้องของพญาฉัททันต์ แล้วก็เมื่อพญาฉัททันต์กับ นางมหาสุภัทธาแล้วก็ช้างทั้งหลายเดินผ่านเส้นทางนั้นเนี่ยหัวหน้าพรานก็เลยยิงปั้ง ไปยังเลยเข้าท้องนะกระสุนใหญ่ ทะลุทะลวง พญาฉัททันต์มีความเจ็บปวดรวดร้าวมากนะถึงกับ แบบยังไงส่งเสียงโกนจนาดเสียงดังเลยนะแบบเสียงปัง คือถ้าเกิดใครได้เคยได้ยินเพราะโอกาสจะเคยได้ยินเนี่ยยากหน่อยนะคือช้างป่าเนี่ยถ้ามันร้องแบบดุร้ายเนี่ยโอ้โหเสียงมันจะโหยหวนจับเข้าไปในขั้วหัวใจ นะแป๊นหนึ่งเนี่ย15 ถึง 25 วินาทีหรือ30 วินาทีนะแต่ละแป๊นเนี่ย ส่งเสียงโกนจนาด3 ครั้ง นะ สะท้อนไปทั่วราวป่า เหล่าช้างทั้งหลายรวมถึงนางมหาสุภัทธาได้ยินเสียงร้องนี้รู้ว่าต้องมีเหตุร้ายเกิดขึ้นกับพญาฉัททันต์ก็รีบวิ่งกรูกันมา ล้อมรอบพญาฉัททันต์ นะแล้วก็ได้สอบถามก็รู้ว่าโอ้ถูกยิงแต่ตัวพญาฉัททันต์นั้นรู้ด้วยใจแล้วว่าผู้ยิงนั้นต้องอยู่ข้างใต้นี้แน่เพราะว่ายิงเราเข้าท้องได้ต้องอยู่ใต้เรานะก็เห็นบ่อชำเลืองมองเห็นอยู่นะแต่ด้วยความเมตตาด้วยความมีศีลไม่อยากจะฆ่าสัตว์ ก็เลยออกอุบายบอกนางมหาสุภัทธา ว่าแล้วก็ช้างตัวอื่นว่าเอาไปแยกย้ายกันหาออกไปไกลๆนะดูรอบให้ทั่วทิศเลย นะเราจะอยู่เฝ้าตรงเนี้ย ก็ไปดูกันกระจายกันไปหมดนะก็เหลือ ตัวลำพังคือพญาฉัททันต์พญาฉัททันต์ก็เลยเช้าทางใช้เท้าเนี่ยกระทืบกระดานกระดกขึ้นก็เห็นนายพรานก็เอางวงลักลุกขึ้นมาแล้วสอบถามพรานว่ายิงเราเพราะอะไร เราไม่เคยมีอะไรโกรธแค้นอะไร ต่างๆกันก็เลยพรานก็เลยเล่าให้ฟังว่ามเหสีแห่งเมือง อุชนีเนี่ยต้องการงาช้างของท่าน นะ พญาฉัททันต์ด้วยความสงสารก็เลย จะฆ่าพรานก็บาปกรรมนะก็เลย งั้นเมื่อนางต้องการก็ เลื่อยงาเราไปเลยแล้วกันนะ ก็ยังไงอ่ะก็ พรานก็เลื่อยนะมันก็เสียวอะนะมันก็เหมือนกอฟันนะแต่ยิ่งกว่ากอฟันอีกมันนี่มันตัดฟันตัดงา ก็น้ำตาไหลพรากจน งาช้างได้ออกจากร่างของพญาฉัททันต์ ทั้งคู่แล้ว ได้งาไปแล้ว พญาฉัททันต์ก็ล้มตาย ส่วนไอ้นายพรานกับพวกก็ไปไกลแล้วนะ แล้วเมื่อนายพราน นำงาช้างพญาฉัททันต์ไปถวายพระมเหสีกรุงเวชนีเนี่ยพอเห็นงาช้างพญาฉัททันต์จำได้ว่านี่คือ งาช้างของอดีตสามีเราในอดีตชาติก็เกิดความโทมนัส เสียใจนะ พระอุระหรือพระหทัยเนี่ยแตกเป็นเสี่ยงเลยคือตายนะแตกสลายเหล่านี้เป็นต้นนี่คือความมีเมตตาของสัตว์นะ อย่าว่าแต่ความรักของมนุษย์เลยแม้แต่สัตว์ก็มีความเมตตาเหมือนกันหรืออย่างในเรื่องของโคนันทวิสารที่เราเคย ได้ยินได้ฟังว่า ครั้งแรกที่พนันลากเกวียน10 เล่ม แต่เศรษฐีเจ้าของโคนันทวิสารพูดจาไม่ดีไอ้วัวขี้เกียจ ไปจงลากเกวียนไปโคนันทวิสารน้อยใจก็เลย นิ่งเฉยไม่ลากก็เลยแพ้พนันเศรษฐีก็เสียใจนะเสียทรัพย์ไปเป็นจำนวนมากด้วยความเมตตาสงสารความกตัญญูนะที่มีต่อเศรษฐีว่าได้เคยเลี้ยงชุบเลี้ยงมาโคนันวิสาก็เลยกล่าวเศรษฐีว่าขอให้ท่านไปท้าพนันอีกครั้งหนึ่ง ให้เอาเป็น2 เท่าเลย นะเอาเกวียนเพิ่มอีกหน่อยก็ได้นะ แต่ขอท่านพูดจาให้เราดีๆกับเราดีๆเราจะมีกำลังใจลากให้ท่านเศรษฐีก็ทำตามนั้น ท้าพนันใหม่เพิ่มวงเดิมพันเพิ่มจำนวนเกวียน โคนันวิสารพ่อโคเอ้ยเศรษฐีพ่อโคเอ้ยจงช่วยลากเกวียนนี้ไปเถอะโคนันวิสารก็ใช้พละกำลังลากเกวียน ชนะพนันเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นสัตว์ก็มีความกตัญญูคนถ้าไม่มีความกตัญญูแล้วมันก็ ที่ท่านพุทธาบอกว่ามันยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานนะ เพราะทุกวันนี้มันมีเรื่องราวในศาลอยู่พอสมควรที่ ลูกทะเลาะกับแม่เพราะสมบัติพ่อ อย่าลืมคุณโยม แม่เนี่ยให้กายเนื้อนะคุณโยมให้กายเนื้อทั้งร่างกายไม่มีแม่คุณจะออกมาเป็นลูกได้ไงแล้ว คุณต้องการสมบัติเพื่อรับความเป็นเดรัจฉานเหรอ มันใช่เหรอคุณโยม มันมีในศาลจริงๆนะคุณโยมนะที่แบบลูกทะเลาะกับแม่หาว่าแม่เป็นคนไม่ดีทั้งที่ตัวเองก็เกิดมาจากท้องแม่ ฟังแล้วมันเศร้าสลดนะคุณโยมนะแต่บางทีทรัพย์สินความโลภมันทำให้คนกลายเป็นเดรัจฉานไม่ได้ เพราะนั้นเราเป็นคนธรรมดาก็บุญแล้วนะที่ลูกมีความกตัญญู กตเวทีต่อพ่อแม่เหล่านี้เป็นต้น นะเพราะนั้นในวันนี้หรือวันก่อนๆที่สรุปในเรื่องที่พระองค์ได้ทรงตรัส ตอบ คำถามของพระอชิตะของพระติสสะพระปุณณะต่างๆเหล่านี้นะรวมมาแล้วทั้งหมด12 ท่านยังเหลืออีก4ในวันพรุ่งนี้นะก็จะเน้นในเรื่องของความมีสติในเรื่องของความไม่ยึดมั่นถือมั่น นะ รวมถึงในเรื่องของความเมตตานะในเรื่องของศีลในวันนี้ นะหรือแม้แต่ในเรื่องของความ ทุกโศกคุณโยมบางทีคนเรามันข้ามพ้นวัฏฏะสงสารไม่ได้ คุณโยมจำเรื่องนางปตาจาราได้ไหม ที่นางปตาจาราแบบเป็นลูกเศรษฐีนะมีความสวยงามงดงามแต่ว่าไปหลงชอบกับลูกของคนรับใช้ เกิดการได้เสียกันต้องหลบหนีไปอยู่ที่เมืองของสามี แล้วก็คลอดลูกออกมา คนหนึ่ง นะ นางก็จะเอาลูกกลับไปหาพ่อแม่ สามีก็ลังไว้ คลอดลูกคนที่สอง ก็จะพาไปหาพ่อแม่อีกสามีก็ลังไว้ นะตอนหลังคืนหนึ่งนางก็แอบพาลูกไปสองคนเพื่อจะเดินทางไปหาพ่อแม่ที่เป็นเศรษฐี สามีตื่นขึ้นมาหาลูกภรรยาหายไปติดตามเจอในป่า ฝนตกพอดีเลยคุณโยม ฝนตกหนักพอดีสามีรีบทำแคร่ให้ ภรรยากับลูกนอนแล้วบอกว่าเดี๋ยว ฉันจะไปหาน้ำมาให้กิน ลงไปที่ลำธารเคราะห์ร้ายเจองูเห่า กัด เสียชีวิต สามีนางปตาจาราเสียชีวิต นางรอจนถึงรุ่งเช้าเดินตามหาสามีเห็นนอนตัวแข็งทื่ออยู่ริมลำธาร มีรอยงูพิษกัดถึงได้รู้ว่าสามีโดนพิษกัดก็ ขุดหลุมฝัง สามีเรียบร้อยก็อุ้มลูกสองคนเดินทางต่อมันต้องผ่านลำธารน้ำ นะลูกเล็กคนหนึ่งอีกคนก็พอเดินได้ ก็เลยบอกให้ลูกคนโตรออยู่ก่อนนะลูกเดี๋ยวแม่จะอุ้มลูกคนเล็กไปฝั่งนู้นก่อน นะก็นางก็อุ้มข้ามไปพอไปถึงฝั่งนู้นปุ๊บก็มีพญาเหยี่ยว นะคงจะไกลกว่านี้พญาเหยี่ยวมาโฉบลูกจะมาโฉบลูกนางก็ถึงแบบตกใจมือกวักยาอะไรเงี้ยไอ้ลูกที่อยู่ฝั่งนี้นึกว่าแม่กวักมือเรียกก็เดินเดินลุยน้ำไป ก็เลยจมน้ำตาย ส่วนลูกนั้นก็โดนเหยี่ยวคาบไป นางสูญเสียหมดละ สามีลูกสองคนแต่ก็ยังมีใจเข้มแข็งที่จะมุ่งไปหาพ่อแม่ เมื่อไปถึงไปเจอขบวนแห่ศพ ถามคนที่ในขบวนว่าเป็นใครบอกอ๋อเป็นเศรษฐีสามีภรรยาเมื่อคืนนี้ลมพัดแรงเกิดพายุพัดกระหน่ำเรือนพังทับเศรษฐีสองคนตาย เนี่ยแห่ไปเผา นางใจแตกสลายเลยคุณโยมสติแตกอ่ะ คุ้มข้างแบบเสื้อผ้าหลุดลุ่ยกระจุยกระจายเดินวิ่งร้องไห้แบบเหมือนคนสติ จนผู้คนเห็นแล้วสงสารทุกในเวทนารีบเอาผ้ามาห่มกายนางปตาจาราแล้วไปเฝ้าพระองค์ พระองค์ทรงตรัสกับนางว่าแม่นาง หยาดน้ำตาในมหาสมุทรเนี่ย ยังน้อยกว่าหยาดน้ำตาที่หลั่งมาสะสมมาทุกภพทุกชาติของเราเลยทุกคนในแต่ละภพชาติมันต้องได้พบกับความ ปวดร้าวความโศกความไม่สบายกายความไม่สบายใจ นะ ถ้อยคำที่พระองค์ได้ปลอบประโลมจึงทำให้นางขอบวชเป็นภิกษุณีนะแล้วก็บรรลุอรหัตผลเหล่านี้เป็นต้น เพราะนั้นญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายในโลกธรรม8นะ ที่ว่าสุขก็คู่กับทุกข์เสื่อมลาภก็มีลาภก็เสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศเนี่ยเป็นเรื่อง ที่คู่กับโลกใบนี้ที่เราพึงจะได้เข้าใจนะ ในวันนี้ได้กล่าว ในเรื่องราวของพญาฉัททันต์นั่นอีกทั้งเรื่องของศิษย์พราหมณ์ภาวลีเช่นนั้นพลัน สรุปออกมานั้นคือสติและความไม่ยึดมั่นถือมั่นเช่นนั้นเอ่ยในเรื่องของพญาฉัททันต์นั้นก็มีความเมตตามั่นเป็นหนักหนา ยอมให้พราน เลื่อยเอางาไปถวายมเหสีของพระราชาเพราะความมีเมตตาและศีลเอ่ย หรือในเรื่องของนางปตาจารานั่นที่สารพันกับความทุกข์ทั้งหลายเอ๋ยพระพุทธองค์ทรงตรัสปลอบ ด้วยพระคาถาเช่นนั้นเลย ว่าหยาดน้ำในมหาสมุทรมากมายเหลือคลนาแต่เมื่อนับแต่ละชาติที่ได้เกิดหยาดน้ำตาแห่งความทุกโศกเศร้า ยังมากกว่าน้ำตาในมหาสมุทรพอทำเนา ขอ นงเยาอย่าได้ทุกโศกตมเอ่ยเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นธรรมดาของโลกมนุษย์ย่อมมีสุขและมีทุกข์เช่นนั้นได้มีลาภก็เสื่อมลาภกันเป็นไป มีสรรเสริญมีนินทานั้นคู่กันนา ขอให้พวกเราได้ มีความเมตตาอยู่ในจิตใจนะมีสติทุกอิริยาบถตามคำสอนพระพุทธเจ้านะมีความไม่ยึดมั่นถือมั่นนะขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟัง เนื้อหาในพระไตรปิฎกนะในหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้านะ ขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านขอทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเรานะและดวงวิญญาณทั้งหลายที่ได้สร้าง สวนหลวงร.9แห่งนี้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของเพื่อนมนุษย์ ขอได้รับในบุญกุศลนี้หากท่านไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นเพื่อให้ได้มารับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกัน เจริญพร
กดล่างพี่เสร็จสิ้น